หน่อย
นี่
พี่เสี่ยว ดื่มชาสิ จีซาลาเปา เจ้าเห็นไหม เจ้ายังต้องเรียนรู้อีกบานเบอะ
เล่นเป็นเด็กไปได้
ข้าเหนื่อย ข้าก็เหนื่อยเช่นกัน
พวกเจ้ากำลังเถียงกัน อย่าเอาข้าเข้าไปพัวพัน มันอึดอัดมากที่มาพิงไหล่แบบนี้
ฝ่าบาท อัครมหาเสนาบดีจงมาเข้าเฝ้า
ฝ่าบาท แย่แล้ว ท้องฟ้ามีรอยแยก
เจ้าหมายความว่ายังไง
รอยแยกปรากฏขึ้นทุกที่บนท้องฟ้า ผู้คนตื่นตระหนก แค่นอกเมืองจักรวรรดิ
เกิดอะไรขึ้น
นี่
เจ้ากล้าพูดว่าเจ้าหลงลืมงั้นหรอ
นี่คือการพังทลายของอาณาเขตผู้พิทักษ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหมายความว่า มังกรศักดิ์สิทธิ์วัยเด็กได้ล่วงลับไป ฝ่าบาท แม้ว่าท่านไม่ใช่มังกรศักดิ์สิทธิ์หรือมังกรสาว ท่านคือผู้พิทักษ์ของอาณาเขตนี้ ผิดแล้ว อาจารย์หลงฉิว ข้ามีอะไรจะถาม เชิญว่ามา หากมังกรศักดิ์สิทธิ์คุ้มกันอาณาเขต หากมันถูกคุ้มกันโดยคนคนเดียว จะสามารถสลับผู้พิทักษ์กลางคันได้ไหม ไม่ ทันทีที่แต่งตั้งผู้พิทักษ์อาณาเขต จะไม่สามารถเปลี่ยนตัวผู้พิทักษ์ จากมุมมองนี้ มีปัญหากับจักรพรรดิสูงสุดจือตี้ซุนที่พิทักษ์อาณาเขตมังกรศักดิ์สิทธิ์ กฎของมังกรศักดิ์สิทธิ์แต่ละตัวที่คอยปกป้องอาณาเขตนั้นแตกต่างกัน อะไรคือมาตรฐานสำหรับการหายไปของอาณาเขต มีเพียงมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เสียสละตัวเองเพื่อตายเท่านั้นที่รู้ พ่อของเจ้าน่าจะทะลวงขอบเขต ทะลวงเขตแดน
เป็นไปได้ไหมว่าอยู่ในดินแดนลับ พ่อตาทะลวงขอบเขตหรอ
น่าจะ
ดินแดนลับอะไร
ให้ตายสิ ข้าลืมเรื่องใหญ่ไปแล้วจริงๆ ไม่เป็นไร มันไม่สายเกินไปที่จะแก้ จือซินเหลียนเชื่อมโยงกับพ่อตาและแม่ยายอย่างแยกไม่ออก และเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ข้าไม่ลังเลที่จะเสียสละภาพลักษณ์และใช้เล่ห์เหลี่ยมความงาม
ข้าได้ยินอะไรนะ เล่ห์เหลี่ยมความงามหรอ พี่เสี่ยว ผู้หญิงแก่คนนั้นทำอะไรกับท่าน ข้ารู้ว่ามันไม่ง่ายที่จะรับมือกับคนที่เข้าสู่ขอบเขตวิถีขั้นที่17
นางเห็นรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาที่สุดของข้า และมองมันอยู่นาน ข้าโพสท่าทางต่างๆเพื่อให้นางเห็นจนพอใจ จือตี้ซุนกับเสวียลัวหยานไปดินแดนลับเพื่อฝึกฝนเพื่ออุทิศตน และฟันฝ่ากับประมุขของตระกูลเสวียให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พวกเขาอาจ
ท่านเสี่ยวเสียสละมากเกินไปจริงๆ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ